สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาฉลอง 90,000 Subscribe กันครับผมต้องขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนมากๆนะครับ ที่ติดตามรับชมโอ้โหกันมาเนิ่นนานฮะ นี่ก็เป็นเวลากันเกือบ 3 เดือนแล้วนะครับ โอ้โห ผ่านมาเร็วเหลือเกินฮะ วันนี้นะครับทุกคนคงรู้อยู่แล้วครับว่าเราจะทำอีเวนต์อะไรกัน The Thanos Quest นั่นเองฮะ เรื่องราวการตามหา Infinity Gem ของ Thanos แต่ว่านะครับให้เล่าเลยคงจะยังไม่ค่อยเข้าใจกันครับ เราจะย้อนความเกี่ยวกับเรื่องราวของ Thanos ให้กันนิดหน่อยฮะ ว่ามันต้องการอะไรทำไมมันถึงต้องการไอ้ Infinity Gem มันนี้ มาเริ่มเล่ากันย่อๆกันเลยดีกว่าครับ คือธานอสเนี่ยฮะเป็นชาวไททันที่มีแบบยีนที่กลายพันธุ์ครับเขามีพลังที่แบบผิดแปลกแหกคอกจากเพื่อนๆนะฮะแล้วก็มีผิวกายสีม่วงอะไรอย่างนี้ครับทำให้เขานั้นโอ้โหดูแปลกตาจากผู้อื่นฮะความผิดปกติของเขานั้นไม่ได้มีแต่ด้านลบอย่างเดียวนะครับ ด้านดีก็มีครับ มันทำให้เขาแข็งแกร่งกว่าไททันตัวอื่นฮะ ต่อมานะครับเมื่อเขาโตขึ้นฮะเขาก็ได้ไปพบรักกับหญิงสาวปริศนาคนหนึ่งครับ ซึ่งเขาคนนั้นโอ้โหทำให้ธานอสนั้นโอ้โหให้ทั้งหัวใจไปเลยครับ ให้ชีวิตให้วิญญาณเลยครับ แต่ในภายหลังธานอสก็ได้รู้ครับว่าเธอนั้นคือเดธตัวแทนแห่งความตายของจักรวาลนั่นเอง ซึ่งพลังรักของธานอสนั้นได้สังหารชีวิตนับไม่ถ้วนในจักรวาลไปเรียบร้อยแล้วฮะ เดธนั้นต้องการเพียงความตาย และนี่นะครับก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอีเวนต์นี้ Thanos Quest นั่นเองครับ เดธนั้นต้องการให้ธานอสไปฆ่าสิ่งมีชีวิตครึ่งจักรวาล หรือฆ่าง่ายๆ 50%ของจักรวาลต้องตายหมด ธานอสนั้นก็ยินดีที่จะทำให้ครับ แต่เขาต้องการพลังที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ เขาเลยขออนุญาตเดธครับ เนี่ยข้าขอไปตามหาสิ่งที่จะให้พลังกับข้า นั่นคืออัญมณีแห่งพลังทั้ง 6 หรือที่พวกเรารู้จักกันในนาม Infinity Gem นะครับ แต่ในเรื่องนี้นะฮะธานอสจะเรียกมันว่า Soul Gem จากนั้นนะครับการเดินทางตามหาอัญมณีทั้ง 6 ของธานอสก็ได้เริ่มต้นขึ้น จุดหมายแรกของเขาคือคุกที่คุมขัง Inbetweener อยู่ ซึ่งต้องบอกเลยครับ การจะไปถึงคุกนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ ที่ตั้งของคุกนั้นตั้งอยู่ที่จุดเชื่อมต่อแห่งมิติความเป็นจริง ซึ่งนั่นเป็นจุดที่ชาออสนั้นมาพบกับออเดอร์ฮะ การจะไปที่นั่นต้องผ่านมิติมากมาย และโอ้โหร่างของธานอสก็บิดเบี้ยวไปตามมิติแตกสลายโอ้โหละลงละลายไปหมดเลยครับ แต่ธานอสนั้นก็ยังคงความเป็นตัวเองได้ฮะ ทนต่อไปได้ครับ จนมาถึงจุดหมายจนได้ แต่ดูเหมือนว่าคุกที่คุมขัง Inbetweener อยู่นั้น มีสิ่งมีชีวิตบางอย่างคอยป้องกันคุกอยู่ครับ แต่สิ่งมีชีวิตพวกนั้นนะฮะ ก็ไม่ระคายมือธานอสเลยครับ ธานอสโจมตีครั้งเดียวนะ พวกมันตายไปหมดเลย ต่อมาทั้งดินแดนนั้นก็เหลือเพียง 2 คนครับ ธานอสและ Inbetweener ฮะ ทั้งสองคนได้มีบทสนทนากันครับ อ้าว ธานอสเจ้าไม่ได้ตายไปแล้วเหรอ ธานอสก็บอกเอายัง ไอ Inbetweener ก็สงสัยครับว่าทำไมธานอสนั้นมาช่วยเขา ธานอสก็เนี่ยอ้างไปเรื่อยฮะว่าเนี่ยเขาไม่อยากรับใช้เดธอีกแล้ว เขาเลยหาคนที่มีพลังพอจะปกป้องเขาจากเดธได้ Inbetweener ก็ไม่ค่อยไว้ใจธานอสหรอกครับ แต่ก็หวังจะใช้ประโยชน์จากธานอสนั้น ช่วยให้ตัวเองหนีออกจากคุกได้เลยตกลงว่าเนี่ยจะโจมตีพร้อมกันจากด้านนอกและด้านในเพื่อทำลายคุกนี้ จากนั้นทั้งสองคนก็โจมตีพร้อมกันครับ ประสบผลสำเร็จฮะ คุกนั้นแตกออกมา Inbetweener เป็นอิสระแล้ว ฮ่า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 ข้าเป็นอิสระแล้ว จากนั้นธานอสที่หมดประโยชน์ต่ออินบิทวีนเนอร์ครับ อินบิทวีนเนอร์ก็เย้ยหยันถามว่าเนี่ย ข้าจะตอบแทนพระคุณของท่านยังไงดีธานอส คนที่ทรยศเจ้านายของตัวเอง ข้าจะเชื่อใจคนที่ทรยศเจ้านายของตัวเองได้ยังไงล่ะ จากนั้นนะครับธานอสก็ฟาดปากอินบิทวีนเนอร์ไปครั้งหนึ่งเลยฮะ แล้วก็บอกไอ้โง่เอ้ยข้าเนี่ยนะจะทรยศเดสผู้สง่างาม ความจริงเนี่ยข้ามาเพื่อสิ่งนี้ต่างหากล่ะ ธานอสก็เลยหยิบ gem ที่ติดอยู่บนหัวอินบิทวีนเนอร์นั้นไปอย่างง่ายดายเลยครับ อินบิทวีนเนอร์ก็สงสัยฮะทำไมเขาไม่มีพลังทำไมเขาแบบโดนธานอสเล่นงานง่ายๆอย่างนี้ ธานอสก็เฉลยความโง่ให้กับอินบิทวีนเนอร์ฟังครับ ที่นี่เป็นมิติที่ชาออสกับออเดอร์นั้นมารวมตัวกันที่นี่นะไม่มีพลังของสิ่งตรงข้ามที่เป็นพลังแบบเจ้าหรอกไอ้โง่เอ้ย อินบิทวีนเนอร์ก็สวนครับเนี่ยตอนอยู่ในคุกข้ายังใช้ได้เลยธานอสก็โอ้ยไอ้โง่เอ้ยก็ในคุกนั้นน่ะลอร์ดชาออสกับมาสเตอร์ออเดอร์นั้นตั้งใจให้เจ้าใช้พลังได้ต่างหากล่ะแต่ข้าว่าต่อจากเนี้ยเจ้าคงไม่ได้อยู่ในคุกสบายๆแบบนั้นอีกแล้ว จากนั้นเขาก็จากไปครับโอ้หลังจากที่ธานอสจากไปนั้นมาสเตอร์ชาออสกับออเดอร์ก็มาจัดการอินบิทวีนเนอร์ต่อโอ้โหน่าสงสารจริงๆอินบิทวีนเนอร์ของเรา และตอนนี้นั้นเป้าหมายของเขาสำเร็จเป็น1อันแล้วครับผมมาถึงเป้าหมายที่2ของเขาเลยดีกว่า เป้าหมายอันนี้อยู่ในดาวทามาราตาดาวที่มีแต่การต่อสู้นะครับ gem แห่งพลังอยู่ที่นั่นนะฮะโดยผู้ถือครอง gem นี้นะครับคือแชมเปี้ยนฮะสิ่งมีชีวิตบางอย่างที่แบบโอ้โหรักแต่การต่อสู้วันๆนี่แบบแม่งต่อสู้อย่างเดียวครับต่อสู้มายาวนับศตวรรษฮะเป็นบุรุษที่ไร้เทียมทาน และเมื่อธานอสไปถึงดวงดาวดวงนั้นเขาก็ได้เจอกับแชมเปี้ยนครับข้าคือธานอสข้ามาที่นี่เพื่อจะยึดครองดาวของเจ้าแชมเปี้ยนก็ถามครับแกต้องการอะไรจากโลกใบนี้ล่ะธานอสผู้ปราดเปรื่องครับก็คิดอุบายมาหลอกฮะข้ามาที่เนี่ยเพื่อต้องการหาการต่อสู้ที่คู่ควรกับข้า แชมเปี้ยนก็โหยิ้มเลยครับโอ้ใช่แต่เจ้าจะพบกับความพ่ายแพ้ที่ดาวดวงนี้เพราะข้านี่แหละคือแชมเปี้ยนข้ามันไร้เทียมทานจากนั้นแชมเปี้ยนก็เข้าโจมตีธานอสทันทีครับแต่ดูเหมือนว่าธานอสจะหลบได้ฮะแล้วเขาก็เย้ยหยันไปว่าเนี่ยโอ้โหแกง้างหมัดทีนี่รอเป็นชาติเลยนะกว่าจะมาถึงเนี่ยช้าเป็นเต่าเลยธานอสของเราก็จัดการซัดแชมเปี้ยนเลยครับผมแชมเปี้ยนบอกแกบังอาจดูถูกแชมเปี้ยนแกต้องชดใช้สิ่งที่แกดูถูกไป การต่อสู้ดำเนินไปเรื่อยแต่ดูเหมือนว่าธานอสนั้นจะเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบอยู่เสมอครับแชมเปี้ยนนั้นโหยิ่งโกรธจัดขึ้นทุกทีฮะต่อยธานอสไม่โดนสักทีแชมเปี้ยนที่มีแต่พลังแต่ขาดปัญญานั้นไม่อาจสู้ธานอสได้เลยและในที่สุดแผนของธานอสก็สำเร็จครับเขาต้องการยั่วให้แชมเปี้ยนนั้นโกรธจนถึงขีดสุดฮะแชมเปี้ยนนั้นกระโดดขึ้นไปพร้อมจะปลิดชีพธานอสในหมัดเดียวครับหมัดนี้ใส่พลังทั้งหมดลงไปฮะแชมเปี้ยนนั้นพุ่งลงมาแล้วครับพุ่งลงมาแล้วฮะแต่ดูเหมือนว่าจะต่อยไม่โดนนะครับไปต่อยพื้นแทนฮะธานอสนั้นวาร์ปหนีไปได้ทันครับและสิ่งที่เกิดขึ้นคือพลังของหมัดนั้นรุนแรงจนทำลายดาวดวงนั้นไปเลยแชมเปี้ยนก็หลงระเริงครับโอ้แกมันกระจอกจังข้านี่แหละผู้ชนะ ทันใดนั้นเองครับธานอสก็ได้พูดขึ้นมาฮะนี่แกชนะเหรอเนี่ยแกทำลายดาวตัวเองนี่คือรางวัลที่เราสู้กันมาไงแล้วตอนนี้แกก็ลอยเคว้งคว้างอยู่ในอวกาศแกจะลอยที่นี่ไปสัก 2-3 ศตวรรษแล้วค่อยมีคนมาเจอแก โถโถน่าสงสารจริงๆ ตอนแรกแชมเปี้ยนก็ไม่สนใจอะไรครับ แต่พอโดนปั่นไปเรื่อยฮะ แชมเปี้ยนก็เลยแบบ เฮ้ย ไปส่งข้าทีเถอะ ได้โปรด ได้โปรด ธานอสก็เลยต้องการของตอบแทนครับ gem ที่อยู่หน้าผากเขาไง gem แห่งพลัง แชมเปี้ยนของเราก็เออเอาไปเลย ข้าไม่ได้ใช้หรอกข้าติดมันเป็นเครื่องรางเฉยๆอ่ะเจ้าเอาไปเลย จากนั้นก็แบบตกลงกันครับว่าเนี่ยจะพาไปส่งที่ดาวใกล้ๆฮะ ซึ่งการไปส่งของธานอสนั้นก็ไปส่งจริงๆตามสัญญาแหละครับ แต่ส่งแบบโอ้โหไม่นุ่มนวลเลยฮะ โยนจากอวกาศลงไปในดาวเลยครับ เป็นตายร้ายดียังไงก็ยังไม่รู้นะครับผมอาจจะตายไปเลยก็ได้ และในตอนนี้นะครับภารกิจของธานอสนั้นสำเร็จไปถึง 2 ชิ้นแล้วครับเหลืออีก 4 ชิ้นต้องไปตามหาครับผม การเดินทางยังคงดำเนินต่อไปครับ ที่อยู่ของอัญมณีชิ้นที่ 3 อัญมณีแห่งเวลานั้น อยู่กับ The Gardener นั่นเองครับหนึ่งในผู้อาวุโสแห่งจักรวาล ซึ่งโอ้โห Gardener ก็ไม่ได้ใช้พลังอะไรมากหรอกครับ ใช้แค่ทำสวนอะไรอย่างงี้ฮะ ทันใดที่ธานอสมาถึงสวนนี้ครับเขาก็เดินไปพูดคุยเจรจาได้ดีฮะ โอ้สวนนี้ช่างสวยจังเลยอะไรอย่างนี้ครับ แต่เขาก็ไม่วกวนอยู่นานนะครับ พา The Gardener นั้นเข้าเรื่องเลยครับ แน่นอนท่านรู้ว่าข้ามาที่นี่ทำไม ท่านมาเพื่อ gem ของข้าใช่ไหมล่ะ ใช่ข้าต้องการมันข้าจะเอาไปทำความฝันของข้า ความฝันของเจ้างั้นหรือแล้วสวนของข้าล่ะธานอส การตกลงดูจะไม่เป็นผลครับ แต่ทั้งสองคนนั้นก็ไม่ค่อยอยากต่อสู้กันหรอกฮะ การ์เดเนอร์เองก็รู้อยู่แก่ใจครับว่าสู้กันเนี่ยเขาแพ้แน่นอนครับ การ์เดเนอร์ก็ต้องจำใจสู้ฮะ ข้ารู้ว่าข้าไม่อาจมอบให้ท่านได้โดยไม่ต่อสู้หรอกธานอส ธานอสก็โอ้โหให้โอกาสครั้งที่สองนะ ข้าอยากให้ท่านตัดสินใจใหม่นะ ท่านรู้นะว่าท่านสู้ข้าไม่ได้หรอก ธานอสควบคุมแบบ gem ถึง2อันไว้แล้ว แต่ The Gardener นั้นก็ยังยืนยันคำเดิมครับ ธานอสก็แบบโอ้ข้าไม่อยากทำร้ายท่านนะการ์เดเนอร์ การ์เดเนอร์ก็บอกว่าเนี่ยความฝันของเราคนใดคนหนึ่งจะต้องเป็นจริงและเกิดขึ้น การต่อสู้ของทั้งสองคนจึงได้เริ่มต้นขึ้นครับ ทันใดนั้นเองครับก็มีพวกเถาวัลย์รากไม้ต่างๆฮะมาพันตัวธานอสไว้โอ้โหจนแบบมองไม่เห็นอะไรเลยครับ แต่ดูเหมือนว่าเถาวัลย์นั้นไม่ค่อยได้ผลหรอกฮะ ธานอสแค่กระดิกนิดเดียวครับเถาวัลย์ทั้งหมดถูกพังลง ธานอสที่ถือครองอัญมณีแห่งพลังทั้งสองชิ้นแล้วฮะ ดูเป็นเรื่องง่ายมากครับที่จะจัดการการ์เดเนอร์มีวิธีมากมายที่จะจัดการเขา ธานอสนั้นใช้วิธีง่ายๆครับ ใช้ power gem หรือ gem แห่งพลังนะครับ เพิ่มพลังให้กับ gem ของการ์เดเนอร์ฮะ ให้เขาควบคุมไม่อยู่และเสียความควบคุมไปเอง พวกเถาวัลย์นี่เลื้อยเข้ามาในตัวการ์เดเนอร์จนเขาตายไปเองครับ โอ้โห ธานอสตอนนี้นะครับ ครอบครองอัญมณีถึง 3 ชิ้นแล้วครับ โอ้โห ตอนนี้เขาก็เหมือนจะไร้เทียมทานแล้วฮะ มี 3 ชิ้นเนี่ย ถ้ามี 6 ชิ้นจะเก่งขนาดไหนนะครับ โถการ์เดเนอร์เอ้ย ข้าไม่ได้บังคับให้ท่านสู้กับข้าเลยนะ ข้าให้โอกาสท่านแล้วอ่ะ แต่ท่านไม่รับมันเอง จากนั้นนะครับ ธานอสก็ไปตามหาอัญมณีชิ้นที่ 4 นะครับ แต่ชิ้นที่ 4 นั้นคงต้องรอพบกันใน part 2แล้วครับ ซึ่งพูดเหมือนจะรอนานนะครับ จะบอกฮะว่ามันออกวันเดียวกันครับ ในอีก 2-3 ชั่วโมงต่อมาเนี่ยฮะกำลังจะออกแล้วครับ part 2ฮะ พูดเหมือนจะรอนานนะแต่จริงๆไม่นานหรอกครับ แล้ววันนี้นะครับ เราก็คงต้องขอลาไปก่อนกับคลิปนี้ครับ หากท่านผู้ชมอยากได้อีเวนต์ไหนตัวละครไหนนั้น สามารถบอกกันได้ในคอมเมนต์นะครับ และต้องบอกนะฮะ ย้ำเตือนกันอีกรอบเพื่อความแน่ใจครับ 100,000 Subscribe นั้นอีเวนต์อะไรนะ Blackest Night นั่นเองครับผม นี่นะครับ ผมจะบอกอีกเรื่องหนึ่งฮะ ว่าตอนที่เรานั้นถึง 95,000 Subscribe ครับ จะมีเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆจากผมมาให้ดูนะครับ ท่านผู้ชมว่าเป็นอีเวนต์อะไรกันเอ่ยจงเดาๆกันมานะครับ เขียนคอมเมนต์กันมาได้ฮะไว้จะเฉลยตอน 95,000 แล้วกัน เป็นเซอร์ไพรส์ตอบแทนแบบสัมมนาคุณให้กับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้คงต้องขอลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ให้เราด้วย สวัสดีครับ